ในการเดินทางของพระถังซัมจั๋งในวรรณกรรมไซอิ๋วเมื่อพระถังซัมจั๋งและลูกศิษย์เดินทางผ่านประตูธรรมเพื่อไปยังเขาเล่งซัวอันเป็นที่ตั้งของปราสาทของพระยูไร ปัญหาก็คือการจะไปถึงเขาเล่งซัวนั้นต้องข้ามลำน้ำลิงหุนโตซึ่งไหลเชี่ยวกรากมีสะพานไม้เพียงอันเดียวแต่ก็ลื่นจนข้ามยาก ขณะนั้นมีคนแจวเรือจ้างอยู่ริมน้ำตะโกนเรียกให้ทุกคนลงเรือซึ่งตัวพระถังซัมจั๋งเองพอมองเห็นเรือลำนั้นไม่มีท้องเรือก็ไม่กล้าลง จนสุดท้ายถูกคนแจวเรือจ้างฉุดลงเรือพร้อมกับเหล่าลูกศิษย์ จากนั้นนะครับทั้งหมดก็นั่งเรือไม่มีท้องออกสู่กลางน้ำฝ่าคลื่นลมไปอย่างรวดเร็วจนเมื่อเรือถึงฝั่งแล้วเรือจ้างกับคนแจวเรือก็หายไป ในการตีความของท่านเขมานันทะท่านได้อธิบายเอาไว้ว่าลำน้ำอันเชี่ยวกรากก็หมายถึงกระแสของกิเลสและตัณหาการที่เราจะฝ่าข้ามไปได้ต้องมีความสงบนิ่งว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนหรือสุญญตาจึงจะสามารถผ่านกระแสของกิเลสนั้นไปได้ ท่านพุทธทาสได้ให้ความหมายเรื่องสุญญตาไว้ด้วยนะครับโดยอ้างถึงพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าโลกนี้ว่างโลกนี้เป็นของว่าง คำว่าโลกนี้ว่างเพราะไม่มีสิ่งใดที่ควรถือว่าเป็นตัวตนหรือของตน ไม่มีสิ่งใดที่ควรยึดว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา เมื่อจิตประกอบด้วยปัญญาเห็นว่าโลกนี้ว่าง จิตก็จะไม่ไปเที่ยวยึดถือเอานั่นเอานี่ว่าเป็นตัวเป็นตน จิตที่ไปเที่ยวยึดถือสิ่งต่างๆมาเป็นตัวตนมักจะฉวยด้วยกิเลส เมื่อนั้นในจิตก็มีราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง ความหมายของสุญญตาจึงหมายถึงการว่างจากตัวตนว่างจากการยึดถือว่าเป็นตนเป็นของตนเมื่อเราตระหนักว่าไม่มีอะไรที่ยึดถือแม้แต่ตัวเราเองความทุกข์ก็จะไม่เกิดมีแต่ความโล่งโปร่งสบายนี่จึงเป็นจุดหมายที่แท้จริงหรือเป็นไซทีที่ทุกคนควรไปให้ถึง